สวัสดียามเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือน กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เย็นวันนี้ใครถูกหวยมั่งนะฮะ เก้าศูนย์ เก้าสามห้า คงจะ ฉลองกันแล้วล่ะสำหรับท่านที่ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ช่วงนี้นะฮะ โควิดมา ก็พอมีเวลา ว่างเล็กน้อย ก็เลย เขียนเพลงขึ้นมานะฮะ ในชีวิตไม่เคยเขียนเพลงเลยนะครับ ยังไงผิดถูกก็ ช่วยอาจารย์แก้ไข ช่วยให้อาจารย์แก้ไขให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ท่านอาจารย์นะฮะ ยังไม่มีชื่อนะครับบทเพลงนี้ เกี่ยวกับ คนอาชีพรับจ้างนะฮะทำมาหากิน หาเช้าไปกินเอาค่ำนะครับ บางวันก็มีรายได้บางวันก็ไม่มีรายได้ ชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำ ทำงานหน้าดำเหนื่อยกายทำไปไม่บ่น บางวันเหนื่อยล้า อยากมีเวลาไปหาหน้ามน แต่เรามันจน ต้องทน ทำงานหาเงิน ค่าแรงไม่แพงรายได้ หลักร้อย ไม่มากไม่น้อยบางวันขาดขาดเคินเคิน ชีวิตลำบาก เกิดมาไรยาขาดเงิน แสนเหนื่อยเหลือเกิน ไม่ทำก็ไม่มีกิน หนี้สิน รุงรัง ใครบ้างที่จะเมตตา ช่วยกรุณา ว่าจ้างเราไปช่วยงาน จะหนักหรือเบา ไกลๆสู้ได้ ไม่หวั่น ส่วนค่าแรงนั้น มีให้เราซื้อข้าวก็พอ กลับจากงานถึงบ้านก็ตอนมืดค่ำต้องรีบอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนหลับตา ตื่นเช้าสู้ใหม่ กำลังใจจากคนที่รอ เหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่ท้อ เพื่อคนที่รอ ท้อ แล้วได้ อะไร
เต้นนะ ว่านะ